ถ้าไข่เจียวสุกมันก็จะร้องแล้วมันจะกระพริบบอกว่าชั้นนี้ไข่เจียวสุกเราก็จะเอาไข่เจียวออกมา อู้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 สวยสวย สวยสวย
อ่ะ
ดู ดูดูดูด
ดูไข่เจียวฟู
ู
โอเคแล้วก็มาถึงช่วงที่2นะครับตอนนี้เราก็ได้ให้เชฟเนี่ย setting ตัวโปรแกรม iProduct Manager ไปเรียบร้อยแล้วตอนนี้เราจะทำเมนูอะไรบ้างครับเชฟ
เมนูต่อไปที่เราจะทำเราจะมีคอหมูย่างมีไก่ย่าง
ครับ ครับ
และแม้กระทั่งไข่เจียวเราจะโชว์ให้ดูว่า
ครับ
Combi Oven ก็สามารถทำไข่เจียวได้
ครับผม
ไม่แตกต่างจากที่เราทอดในกระทะ
ครับ
นะครับ ขั้นตอนของมันก็คือตัวนี้เราจะสาธิตให้ดูว่าเราสามารถทำอาหารหลากหลายพร้อมกันในเวลาเดียวกันได้
ครับ
หรือ แตกต่างเวลาก็ได้ขึ้นอยู่กับ อาหารที่เราจะทำ
ครับแล้วอันนี้เชฟยังไม่ได้เอาหมูวางบนถาดนี่คือจะเอาถาดเนี่ยเข้าไป
ยังครับ
เห็นเชฟบอกว่าจะเอาเข้าไปทำอะไรนะ
ใช่ใช่ใช่เพราะเราจะเอาไป preheat ไปเผาให้มันร้อนก่อน
อ๋อ
เพื่อเวลาที่เราเอาคอหมูเข้าไป ไปฉ่ามันจะได้เป็นรอย grill mark สวย
ครับผม
ฉะนั้นตอนที่เราจะ preheat เราก็ดึงคอหมูมา ชั้นล่างสุดเลยเพราะว่าน้ำมันมันอยู่มันจะได้ตกลงไปข้างล่าง
อ่า ครับผม
นั้นแล้วเราก็เอา ไอ้ rack ตัวนี้ตะแกรงตัวนี้เอาเข้าไปไว้ชั้นล่างสุด
ครับ
แล้วเราก็แค่ปิดประตูเพื่อ warm เครื่อง นะฮะเพื่อมันจะได้เผาไอ้ตัวตะแกรงตัวนี้
ให้มันร้อน
ให้มันร้อน
แต่พอเอาเนื้อไปวางเนี่ยมันก็จะเป็นรอยเส้นๆใช่ไหมโอเค
ใช่ พอร้อนได้ที่แล้วเราไปย่างมันก็จะเป็นลาย mark สวย
ครับ
มันก็จะร้องเหมือนกันกับโปรแกรมก่อนหน้านี้ถ้าวัน warm ได้ที่ก็จะร้องแอดเราก็จะเอาของเข้าไปซึ่ง
ครับ ครับ
เมนูในนี้ก็จะมีหลากหลายวันนี้เราก็จะมีคอหมูย่างซึ่งไก่ย่างเราก็เซตไปแล้ว
ครับ
นะถึงเวลาถ้ามันร้องแล้วเราก็เอาไก่เข้าไปแล้วเราก็ค่อยดึงเมนูลงมาตามชั้นที่เราวาง
ครับ ครับผม
แต่ตอนนี้เรา preheat แค่
ครับ
ตัวคอหมูย่างไว้ก่อน
ครับ
นะฮะรอจังหวะที่มันจะร้องก็สักพักหนึ่ง
ครับ
โอเคเมื่อกี้เรา preheat ไปแล้วเครื่องร้องแล้ว นะเมื่อกี้เราเอาถาดย่างเข้าไป ตอนนี้เราปล่อยให้ เครื่องดูดควัน ออกไปนิดนึง ตอนนี้เราเอาถาดไว้ชั้น6ใช่ไหม เราก็ควรจะใส่ให้มันตรงกันนะ วางไว้ย่างเข้าไปเสียบเซ็นเซอร์เพราะว่าผมเซตให้มันใช้เซ็นเซอร์ เพราะว่าหมูค่อนข้างจะหนาหน่อยผมก็เลย ตั้งเซ็นเซอร์ที่อุณหภูมินะฮะ
อ๋อ
ตอนนี้เราก็ปิด
พอปิดปุ๊บมันก็ทำงานต่อไปเลย
ใช่ถ้าหมูหนาเกิน3เซนเนี่ยผมแนะนำว่าให้ใช้เซ็นเซอร์ แต่ถ้าเราไม่ต้องการใช้เซ็นเซอร์เราก็หั่นหมูบางหน่อยเราก็จับเวลาเอาว่าเราต้องการให้มันสุกในกี่นาทีถึงจะสุกขณะเดียวกันสมมุติในกรณีเรามี
ครับ
à la carte เมนูเรามีออเดอร์เข้าใหม่ เราก็สามารถเปิดประตูได้เลย ตอนนี้ผมจะเอาไข่เจียวเข้าไป นะ เสร็จแล้วผมก็ปิดประตู นะ ปิดประตู ผมก็เอาไข่เจียวลงมาไว้ชั้น4แค่นั้นเอง นะ
ครับ
แล้วมันก็ทำงานต่อใช่
แค่นี้ แค่นี้เอง
แค่นั้นเอง
ครับผม ไข่เจียว
ไข่เจียวร้องแล้ว ถ้าไข่เจียวสุกมันก็จะร้องแล้วมันจะกระพริบบอกว่าชั้นนี้ไข่เจียวสุกเราก็จะเอาไข่เจียวออกมา อู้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 สวยสวย สวยสวย
อ่ะ
ดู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 
ดูไข่เจียวฟู
หมูย่างแล้วก็ปิดประตูให้หมูทำงานต่อ
อืม
นี่ไข่เจียว จะเห็นในความแตกต่างไอ้ตัวนี้ที่เราใช้น้ำมัน1ช้อนโต๊ะ
อ่า
ส่วนตัวนี้ไม่ใช้น้ำมันดูแล้วก็ไม่แตกต่างแต่ถ้าสมมติว่าไม่แตกต่างเราไม่ใช้น้ำมันดีกว่ายังดีต่อสุขภาพเราด้วยไง
ครับ ครับผม
ใช่ไหม
อันนี้ไข่เป็ด
ไข่เป็ดก็จะประมาณนั้น
ไข่เป็ดก็จะไม่ค่อยฟูเท่าไข่ไก่
ใช่
อ๋อ
ประมาณนั้น
ตอนนี้เราก็รอคอหมูย่าง
รอหมูย่าง
อันนี้เชฟจะเอาไก่ใส่เมื่อไหร่ครับ
ไก่เราจะรอให้หมูสุกก่อน
ครับ
เพราะว่าเรามีเซ็นเซอร์อยู่ตัวเดียวเพราะว่าไก่ผมต้องการใช้เซ็นเซอร์เสียบ
อ๋อ
ฉะนั้นให้หมูสุก
แล้ว
แล้วค่อยหมูใส่เข้าไป
ถ้าลูกค้าเขาซื้อไปเนี่ยไม่ใช้เซ็นเซอร์ได้ไหม
ก็ถ้าเราไม่ใช้เซ็นเซอร์
แล้วก็
เราก็จะจับเวลาก็ได้แต่เราต้องรู้ว่าไอ้ไก่เนี่ย
ตั้งเวลาเอา มัน
ย่างใช้เวลากี่นาทีถึงสุกเราก็สามารถเซตเป็นเวลาได้
ครับ
สมมุติเรารู้ว่า10นาทีสุกเราก็เซตเป็นเวลาได้เลยแต่ถ้าจะเอาให้เสถียรก็คือผมแนะนำใช้เซ็นเซอร์ดีกว่า
ครับ ครับ
ครับ
อันนี้คือคำแนะนำจากเชฟ
ใช้ได้เหมือนกันทั้งสองอย่าง
ครับ
แต่ถ้าเชฟที่เขาทำงานอยู่หน้าเตาบ่อยๆแล้วเขารู้ว่าเฮ้ยฉันย่างไก่5นาทีก็สุกแล้วก็เซต5นาทีก็ได้
ครับผม
หลักการเดียวกันไก่ตัวนี้4นาที นะก็สุก
อ่า
พอ88ปุ๊บเดี๋ยวมันก็จะตัด
ก็เหลือเวลาอีกประมาณ5 นาที
5 นาที
5นาทีก็จะสุก
โดยประมาณ นะพอหมูสุกเดี๋ยวเราจะเอาปีกไก่เข้าไปแล้วก็เสียบเซ็นเซอร์เหมือนกัน
ครับ เพราะว่าเชฟต้องการใช้ตัว
เซ็นเซอร์ใช่
เซนเซอร์ ถ้าลูกค้าคนไหนไม่อยากใช้เซนเซอร์ก็ย่างพร้อมกันเลยแต่ต้องกะเวลาให้ถูก
ใช่
โอเค
ก็ต้องรู้ว่าไอ้ปีกไก่เนี่ยใช้เวลากี่นาทีถึงสุก
ครับ ครับโอเคเดี๋ยวให้เชฟจัดจาน
อยู่ที่นี่น่ากินจะตายนะสวย ไม่ต่างจากผมว่าดีกว่าทอดในกระทะด้วยเพราะว่ามันทอดได้หลายใบไง
ครับ
รอบเดียวใช้เวลาแค่ 3-4 นาที แต่ถ้าคุณใช้กระทะคุณทอดได้ใบเดียวถูกป่ะ
อ๋อ ก็ไอ้ถาดแบบนี้วะที่ว่าโรงแรมเข้าไปใช้ทอดไข่กัน
ข้าวไข่ดาวหมูกรอบ
ใช่ไหมตอนเช้าเวลาผมไปก็จะเจอไข่ดาวกลมๆอ่ะ
ใช่ ไข่ดาว ตัวนี้ก็เหมาะกับไข่ดาวมากก็ใส่เตาะไข่ดาวลงไปก็จะเป็นไข่ดาว
อ่า อืม
ถ้าไข่เจียวก็ใช้ตัวนี้ได้
ครับ โอเค สุกแล้วเสียงขาหมูเดือด มันก็ อันนี้มันก็จะมีแบบ texture แบบ ไม่ไหม้นิดหนึ่งเพราะว่าเชฟตั้งแบบ
ใช่เดี๋ยวจะแบบพลิกให้ดูทีหลัง
สุกไปเลย
ต้องสุก นี่เราก็ปิดประตูต่อ เดี๋ยวผมมาพลิกให้ดูผมจะย่างไก่ก่อนฉะนั้น
ครับ
มีไก่ เราก็เปิดประตู
ไก่นี่ก็ต้องเอาตัวเซ็นเซอร์เสียบ
ใช่เรา ก็เสียบเซ็นเซอร์ เสียบพยายามให้โดนกระดูก
ครับ
เลาะกระดูก ให้แน่ใจว่าโดนกระดูก เพราะเซ็นเซอร์มันจะตัดโอเคแล้วก็ใส่เข้าไปแล้วก็ปิดประตูแล้วก็ดึงคำว่าไก่ย่างมาไว้ชั้นเมื่อกี้ชั้น 4แล้วกันอ่ะ โอเค แล้วก็ปิดประตูมันก็ทำงานอัตโนมัติของมันในนี้จะโชว์ grill mark ก็จะมีลายสวยๆแบบนี้ เพราะว่าตอนแรกเราเอาเนี่ยตะแกรงเนี่ยเอาเข้าไปเผาก่อนตอนที่เรา preheat มันก็จะออกมามีลายแบบนี้สวยๆเวลาเราเสิร์ฟลูกค้าเราก็เอาด้านนี้ขึ้น
ครับ
แล้วก็สไลด์
ครับ
นะหรือ ถ้าบางร้านซีเรียสก็คือผ่านไปครึ่งทางก็เปิดประตูกลับอีกด้านหนึ่งก็ได้
อืม
นะออกมาสวยจะตาย
อะไร ปีกไก่
ปีกไก่ก็จะสุกประมาณนี้ตั้งไว้ที่88องศา ให้ข้างในมาสุกที่ 88นะ
โอเค ก็อย่างที่เห็นก็คือสีมันจะสุกแบบสม่ำเสมอกันทั้งหมด
ถูกต้อง
ครับผม
สีนี้ขึ้นอยู่กับ seasoning เครื่องที่เราหมักด้วยนะ
ครับ
ถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยคราวนี้สีมันยังบางไปคราวหน้าเราก็อาจจะเพิ่มซอสซีอิ๊วขาวไปนิดนึงนะให้มันสวยหน่อย
นี่ถ้าไป ย่างมือที่เตานี่คือจะไม่ได้แบบนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่สีจะไม่ท่วนทั่วแบบนี้
โอเค
นะ
ครับต่อไป มีอะไรอีกครับ
ก็เดี๋ยวเราจะนึ่ง
นึ่งต่อไปคราวนี้หมดก็นึ่ง
โหมดต่อไปก็จะเป็นโหมดนึ่ง
หมดของตัวนึ่ง
ลักษณะเดียวกันก็จะถือสามารถนึ่งทุกอย่างและหลายอย่างพร้อมกัน
ครับ
ในเวลาเดียวกัน
นึ่งอะไรบ้างครับเชฟ
วันนี้เราก็จะมีบรอกโคลีแล้วเรามีปลา นะแล้วเราก็จะมีไข่ต้มยางมะตูมเดี๋ยว steam ให้ดูว่า Combi Steamer สามารถทำไข่ยางมะตูมได้สวยแค่ไหน
โอเค
ครับ
ก็คือไม่ต้องล้างตู้ก็คือทำต่อได้เลยกินอาหารจะไม่ตีกัน
ไม่ต้องครับ ไม่ต้อง ไม่ เดี๋ยวจะพูดให้ฟังว่าทำไม ถึงไม่มีกลิ่นไปปนกันเพราะว่า Combi Steamer ของเรา เราจะเป็นน้ำใหม่ตลอดเวลาเราจะต้มน้ำใหม่และสเปรย์เข้าไปในเครื่อง cabinet ซึ่งมันจะไม่เหมือนลังถึงถ้าเป็นลังถึงเนี่ยเราจะเป็นน้ำเดิมอยู่ข้างล่าง
ครับ
พอมันเดือดปุ๊บน้ำปลามหยดลงไปมันก็วนกลับมาที่เดิม
ครับ
มันเลยทำให้อาหารอย่างอื่นมันมีกลิ่น นะ หลักการเดียวกันเราก็จะ preheat เหมือนเดิม
ครับ
นะ เราก็จะ warm เครื่อง preheat ต้มน้ำเหมือนเดิม เราก็จะเข้าไปที่โหมดเดิม
ครับ ก็คืออันเนี้ยเชฟตั้งไว้ค่าไปแล้ว setting ไว้เรียบร้อย
ใช่เราตั้งไว้แล้วนะเราก็จะดึงเมนู steam
ครับ ปลาอยู่ด้านล่าง ปลาด้านล่างสุดเลย
ไว้ warm เครื่องเหมือนเดิม steam warm เครื่องเหมือนเดิมตอนนี้เครื่องก็จะต้มน้ำ
ครับ
preheat พอน้ำเดือดแล้วมันจะร้องเราก็จะเอาปลา
ครับ
sea bass เข้าไปปลากระพงเข้าไป
ครับแล้วพวกไข่อะไข่กับผักนี่ดึงลงมาพร้อมกันได้ไหม
เอาไว้ดึงทีหลังดีกว่า หลังจากที่มัน preheat เรียบร้อยแล้วเราเอาปลาเข้าไปเสร็จแล้วเราเอาไข่เข้าไปแล้วค่อยดึงลงมาก็ได้
ครับ ครับ
ครับอย่างนั้นมันจะง่ายกว่าตอนนี้คือมันเป็นขั้นตอนแรกในการที่เรา warm เครื่อง
ครับ
เราเอามาหนึ่งเมนูก็พอ
อ๋อมันก็เมื่อกี้เราย่างไก่ไปมันใช้อุณหภูมิที่สูงกว่าในการนึ่งใช่ไหมตอนนี้มันกำลัง
เพื่อการ warm เครื่อง ใช่ ใช่
cool down ลง
ใช่มันจะ drop อุณหภูมิลงเพราะว่าจุดเดือดในการนึ่งมันอยู่ที่100องศาเซลเซียส
โอเค ครับ
แต่เมื่อกี้อุณหภูมิความร้อนมัน200กว่า
อันนี้เป็นไข่อะไรบ้างครับอันนี้
ตอนนี้มีไข่เป็ดจะสาธิตให้ดูกันตอน
ไข่เป็ด
steam ดูการใช้ steam
ครับผม
ทำยางมะตูมปกติคนก็จะ
ไข่เป็ดแล้วก็มีตัวบรอกโคลี
ใช่บรอกโคลี
ผักนึ่งยอดฮิต
ใช่
ที่เขาใช้กัน คือบรอกโคลีอ่ะถ้าไปนึ่งในหม้อนึ่งธรรมดาหรือเอาไปต้มเนี่ยเวลาเอาขึ้นมาเนี่ยผมเห็นเชฟแล้วแหละท่านเขาบอกว่ามันจะระเหยแล้วก็แห้ง
อืม อ่าฮะ
ใช่ไหมฮะมันจะไม่มีความจุยซี่แต่ว่าพอทำจากเครื่อง
ใช่ ใช่ใช่
combi เนี่ย เชฟคิดว่า มันแตกต่างจากการนึ่งปกติไหม
แน่นอนเพราะว่าจริงๆถ้าเราจะ ลวกพวกนี้ถ้าเราไม่มี combi oven เนี่ยเราก็จะต้มน้ำ
ครับ
ยิ่งต้มถ้าเกิดเราจะลวกผักเนี่ยเราต้องใส่เกลือลงไป เพื่อเก็บสารสีเขียวเขาเรียกว่าคลอโรฟิลไม่ให้มันหายไป
ครับ ครับ ครับ
นะเสร็จแล้วก็มาน็อกน้ำเย็นแต่หน้าตอนนี้เรามี
ครับ
combi steam
ครับ
combi oven เนี่ยเราสามารถใช้ระบบ steam ใช้เวลาแค่ประมาณ 3-4 นาทีออกมาสวยแล้วเขียวสวย
ครับ
แล้วกลิ่นก็จะไม่ไปปะปนกันเหมือนลังถึงเพราะว่า
ครับ อืม
boiler ของเราเราจะแยกเป็น2ส่วนแล้วน้ำของเราเนี่ยที่ต้มเนี่ยเป็นน้ำใหม่ตลอดเวลา
ครับ
ต้มเสร็จแล้วมันก็สเปรย์น้ำเข้ามาในเครื่อง
ครับ
ฉะนั้นการที่มันไม่มีกลิ่นเพราะว่ามันเกิดจากน้ำใหม่มันไม่เหมือนลังถึงถ้าลังถึงเราเป็นชั้นๆนั้น
ครับ อ่ะ โอเคนี้ได้แล้ว
อันนี้มันร้องแล้วเราก็เอาปลาเข้าไป
ปลาใส่ปลานี่เราใช้เป็นปลากระพง
ปลา ใช่เป็นปลากระพง
โอเค
นะครับ เอาไว้ชั้นล่างที่เรา
ครับ
แล้วก็เสียบเซ็นเซอร์เหมือนเดิม
ครับ แป๊บหนึ่งนะเชฟ
เซ็นเซอร์ก็ เสียบส่วนที่หนาที่สุด
ครับผม
ให้มันเลาะโดนกระดูกเนี่ยให้เลาะกระดูกไปเลยให้โดนกระดูกแล้วก็วาง
ครับ
นะ
ก็คือเสียบเข้าตรงสันหลังมัน
ใช่ แล้วก็ปิดประตูแค่นั้นแหละ
อ๋อ
เดี๋ยวขอล้างมือแป๊บ เรามีบรอกโคลี่
ครับ
นะฮะ
กับไข่เราก็เอาใส่ได้เลยแล้วก็ลากไปกันใส่
ใช่แล้วก็เปิดประตู แล้วก็เอาบรอกโคลี่ใส่เข้าไปได้เลยชั้น 3 เราปิดประตู
ครับเอาเดี๋ยวผมลากให้แล้วกัน
ปิดประตูปุ๊บแล้วก็
นึ่งผัก
เอาไว้ชั้น 3
บรอกโคลีชั้น 3 1 2 3โอเค
นี่ก็ได้ นะครับ
อ่า
โอเคจบ
แล้วก็ไข่
แล้วก็จะมีไข่ ปกติไข่ถ้าเราต้องการเป็นยางมะตูมเชฟต้องมีประสบการณ์เขาจะไปต้มในน้ำ
ครับ
แล้วก็คอยคน
อ๋อ
แต่ตอนนี้เราใช้ระบบ steam ซึ่งจะดีกว่า แล้วก็เปิดประตู เอาไว้ชั้นบนเลย
โอเค
ปิดประตู
ชั้นหนึ่งนะ
ชั้นหนึ่งเลย
หนึ่งไข่ชั้นหนึ่ง
ไข่ ลากมาชั้นหนึ่งเลย ตามนั้นเลยครับง่ายมาก
โอเคครับอันนี้ง่ายๆเราก็ไปทำอย่างอื่นรอ
นะ ถูกต้องถ้านึกถึงลังถึงเนี่ยเราใส่เงี้ย
เดี๋ยว ครับ
น้ำปลาก็หยดลงไปแล้วก็วนขึ้นมาทำให้บรอกโคลีมีกลิ่นคาวปลาแต่ณตอนนี้
อ๋อ
ซึ่งเป็น combi oven ตัวนี้น้ำเราจะเป็นน้ำใหม่และสเปรย์เข้ามาในเครื่อง
ครับ
มันก็จะไม่มีกลิ่น
คอมบีจะไม่มีกลิ่น
ถูก สามารถ test ได้หลังจากที่เรา cook เสร็จแล้วเนี่ยทุกคนสามารถลองชิมดูได้ว่ามันมีกลิ่นปลา
ครับ
มีกลิ่นอะไรไปปะปนไหมนะ
อะไรเสร็จบรอกโคลี
บรอกโคลีสุกแล้ว
บรอกโคลีเสร็จก่อนบรอกโคลี
เวลาก็เหลือศูนย์
บรอกโคลีเสร็จก่อน
เสร็จก่อนเพราะว่าเวลามันน้อยที่สุดแค่ประมาณ4 นาที
เดี๋ยวมาดูว่าบรอกโคลีมันจะมีความจุยซี่จริงไหม
จะเห็นได้ว่าสีสวยมาก สีเขียว อันอื่น
พอปิดปุ๊บมาก็ทำโปรแกรมต่อ
ไม่สุกก็ ปิด ใช่อันอื่นก็ run ต่อนับถอยหลังต่อครับ
ครับต่อไปเนี่ยถ้าที่ผมเห็นเนี่ยอันที่มันจะสุกก่อนเนี่ยก็น่าจะเป็นไข่จะสุกก่อนปลาโอเคนะฮะ
ไข่ใช่ ต้อง ใครอยากจะมาชิมไหมว่ามันมีกลิ่นคาวปลาไหมสามารถมาลองชิมได้
เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวให้ดูว่าปกติเวลาเรานึ่งออกมาแล้วอ่ะเวลาบรอกโคลีมันมาโดนอากาศเนี่ยมันจะแห้งใช่ไหม
ไม่มีกลิ่น
มันจะแห้งแต่ตอนเนี้ย
ไม่มีกลิ่นปลากระพงเลย
ควันฉุยเลยอ่ะ
ใช่สวย บางร้านต้องการเอาไปผัดต่อก็คือลดเวลาในการ
อ๋อ
steam มาเหลือ2 นาทีก็ได้
แต่ผม
เพราะเดี๋ยวเขาต้องลงไปผัดอีกรอบนึง
ว่าใช้ตัวคอมบิแล้วเนี่ยมันมีความชุ่มฉ่ำมาก ผักมันดูแบบสีมันไม่เปลี่ยนตอนไปต้มมันจะพอออกมาปุ๊บสีมันจะออกคล้ำๆแล้วก็ซีด แต่ตอนนี้สีมันไม่ซีด
ใช่ใช่ แต่ถ้าจะให้ดีจะน็อก
สีมันยังคงความสีเขียวไว้อยู่
ถ้าจะให้ดีน็อกน้ำเย็นอีกรอบก็ได้เพราะออกมาแล้วลงน้ำเย็นก็ได้
ครับผมโอเค
แต่ก็จะดีกว่าการที่เราไปต้มน้ำนะถ้าต้มน้ำแล้วลวกนี่มันก็เราก็เปลืองน้ำอีกอะ
ครับ ครับผมโอเคเดี๋ยว
แล้วน้ำแล้วเราก็ทิ้งไงแล้วก็เททิ้งแต่เนี้ยเราไม่ได้ใช้น้ำ
ครับเดี๋ยวให้เชฟจัดใส่จานแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูผลกันอีกทีหนึ่ง
นะ
โอเคแล้วไข่ก็สุกแล้ว
ได้รีบเปิดเลยเพราะเดี๋ยวนานไปเดี๋ยวมันจะไม่มาตูมเพราะเราเซตไว้7
ครับ
นาที
ครับผม
เสร็จแล้วเราแนะนำว่าให้น็อกน้ำเย็น เพราะว่าให้มัน stop cooking ไงไม่งั้นถ้าเราไม่น็อกน้ำเย็นเดี๋ยวมันจะ cook ต่อแล้วมันจะสุก
ครับ ต้องน็อกน้ำเย็นเอาไว้ ไม่อย่างนั้นไข่มันจะสุก
ใช่มันจะ continue cook ต่อไปแล้วมัน
อ๋อ อันนี้คือสูตรลับใช่ไหมที่
อันนี้คือยางมะตูม7 นาทีถ้าใช้เครื่องนี้
อันนี้คือสูตรของเชฟเองใช่ไหมหรือว่าทั่วไป
ใช่ครับทั่วไปก็ใช้7 นาทีแต่ว่าที่มันง่ายกว่าคือเราไม่ต้องต้มน้ำไง
ครับ
เราสามารถนึ่งพร้อมกับพวกบรอกโคลีพวกอะไรได้เลยอ่ะ
ก็คือทำทุกอย่างในเวลาเดียวกันได้ทั้งหมด
ใช่ใช่ เร็วกว่าด้วย
ไม่ต้องเร็วกว่าด้วยไม่ต้องมาเสียเวลานั่งต้มน้ำ
ใช่ครอบคลุมไง
โอเค อ่าปลากระพงสุกแล้ว
ลองละ เดี๋ยวมาดูปลากัน ปลาเนี่ยมันสุกที่ข้างในที่66 องศาประมาณนี้เพราะเราจะสุกมากกว่านี้มันจะแข็งไม่อร่อย
ครับ มันเนื้อมันจะกระด้าง
เนี่ยเนื้อจะหวานเพราะว่าแล้วอุณหภูมิตัวนี้เป็นอุณหภูมิที่เชฟเขา
อ่า
recommend ไว้แล้ว
ครับครับ
ว่าต้องสุกประมาณนี้ถึงจะหวาน
ครับผม
นะ แล้วก็ดึงเซ็นเซอร์ออก โหปลาตัวใหญ่มากวันนี้
ใช่ปลากระพง
กินกันทั้งครอบครัว
เชฟวางแนวขวางนี่เลย
เนี่ย
ครับผมกล้องจะได้เห็น นี่ เห็นไหมฮะ เนื้อปลากระพงเดี๋ยวเชฟมาเอาตัวนั้นมา
ได้
ให้ดูนิดหนึ่งให้กล้องเห็นว่ามันมีความชุ่มฉ่ำแล้วก็ความจุยซี่มากขนาดไหน
เดี๋ยว จะแงะให้ดู ช้อนดีกว่า เดี๋ยวแงะให้ดูหน่อยนะเพราะว่าเดี๋ยวผมจะทำ
ครับ
ปลากระพง ไอ้นี่ เนื้อก็จะจุยซี่แบบนี้
อ๋อนี่เห็นไหม
ซึ่งเรื่องความจุยซี่ไม่ต้องห่วงอยู่แล้วแต่โหมดเนี้ยเราแค่สาธิตให้ดูว่ามันจะไม่มีกลิ่นคาวปลาไปปะปนกับบรอกโคลี คุณสามารถนึ่งผักอะไรก็ได้สารพัด
ครับ
นะ ความจุยซี่ก็ แล้ว เวลาการเสียบเซ็นเซอร์พยายามให้โดนกระดูกจะได้
ครับ
สุกทั่วถึงกัน
ครับ ครับผมโอเคเดี๋ยวให้เชฟจัดจานแล้วเดี๋ยวมาดู
ได้ เราไม่มีจานใหญ่
ภาพรวมทีเดียวว่าวันนี้เราทำอะไรบ้างเดี๋ยวยังเหลืออีกอย่างหนึ่งนี่
ใช่เป็นโหมดอุ่นอาหาร
หมดอุ่นอาหาร
ซึ่งดีมากดีกว่าไมโครเวฟ
ดีกว่าไมโครเวฟยังไงเดี๋ยว
ใช่เดี๋ยวว่ากัน
มาดูเดี๋ยวให้เชฟเตรียมของแป๊บหนึ่ง แล้วก็นี่ก็คืออีกโหมดการใช้งานหนึ่งนะครับเดี๋ยวให้เชฟแนะนำดีกว่าว่าเป็นโหมดอะไร
ได้ คือโหมดเนี้ยผมอยากจะแนะนำว่าเราสามารถใช้ Combi Oven เนี่ยในการอุ่นอาหารนะพวกเป็น à la carte เมนูหรือว่าเป็น set menu งานฟังก์ชันใหญ่ๆตามโรงแรมซึ่งสมมุติว่าลูกค้าสั่งออเดอร์มาแล้วพรุ่งนี้เราต้องทำเป็น
ครับ
set menu เชฟสามารถ
ครับ
ทำ pre-cook ไว้ประมาณ 80-90% ไว้ในตู้
ครับ
chill เช้ามาเราก็เอาเข้าไปอุ่น
ครับ
ในเครื่อง Combi Oven แล้วสามารถดึงออกมาทั้งรถแล้วก็ไปเสิร์ฟบนโต๊ะลูกค้าได้เลย
อันนี้ก็คือมีข้าวแล้วก็มีข้าวกะเพราหมู
ใช่ข้าวแล้วก็ กะเพราหมู
ครับแล้วมันจะต่างจากไมโครเวฟไงครับเชฟ
แน่นอนเพราะว่า เครื่อง Combi Oven เนี่ยเราสามารถเลือกได้ว่าสมมุติว่า เชฟก็ต้องมีดุลพินิจว่าสิ่งที่เราจะอุ่นนะคืออาหารประเภทอะไร
ครับ
ฉะนั้นเชฟก็จะมาดู ในนี้มันก็จะมีส่วนผสมของน้ำข้าวก็จะมีน้ำ
ครับ ครับ
ฉะนั้นหน้าจอหรือโปรแกรมตัวนี้เราสามารถเลือกได้ว่าเราต้องการให้มีความชื้นเข้าไปในอาหารได้ด้วยซึ่งต่างจากไมโครเวฟซึ่งมันจะยิงจากข้างในออกมาอย่างเดียวแล้วสักพักอาหารมันก็จะแห้งแต่ตัวนี้มันจะมีความชื้นเข้าไปซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับว่าเราจะอุ่นอาหารประเภทอะไรนั้นเรามาดูกันหน้าจอ
ครับ อ่า
ก็คือเราจะมาที่โหมด
ครับผม
finishing program
ครับ
แล้วเราก็จะเลือกคำว่าสำหรับงานเลี้ยง นะหน้าจอมันจะขึ้นมาให้เราเลือกเห็นไหมว่ามีทั้งแห้งและก็ชื้นฉะนั้น เชฟก็จะมาดูว่าอาหารที่เราจะอุ่น มีน้ำอยู่ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ต้องการน้ำไหมฉะนั้นข้าวก็มีน้ำผัดกะเพราก็มีน้ำฉะนั้น
ครับ
เชฟก็จะเลือกประมาณนี้เขา recommend ไว้นะให้อยู่ประมาณนี้ถ้าสมมติคุณจะอุ่นของแห้งคุณก็อาจจะเลือกแห้ง
ครับ ครับ
ของแห้งคืออะไรอาจจะเป็นพวกไก่ทอด
ครับ
หรืออะไรสักอย่างที่แห้งๆ
ครับ
นะแต่นี่มันเป็นน้ำหน่อยมีความชื้นด้วยก็อยู่ประมาณนี้
ครับ ครับ
ส่วนเวลาเขาก็ recommend ไว้ประมาณ8นาทีสำหรับเต็มตู้เลยนะ8นาทีแต่ตอนนี้เรามีแค่จานเดียวเราขอเลือกแค่ประมาณสัก6นาทีก็พอละ
โอเค
นะ ประมาณนี้แล้วเราก็
ครับเดี๋ยวเริ่มเลยดีกว่าครับ
ปิดประตู preheat เหมือนทุกครั้ง
ครับ
แล้วก็ใส่เข้าไป
ให้ ให้อุณหภูมิ preheat ก่อน
warm เครื่องเหมือนกันพอเครื่องได้ที่ร้อนแอดแล้วก็เอาใส่เข้าไป
ครับ
แนะนำว่าเราจะต้องใส่บนนี้ด้วย <coughs> วางไว้บนนี้ก็ได้
ก็คือใส่ไปทั้งจานได้เลยเหรอครับ
ใช่ใส่ไปทั้งจานเลย
อ๋อ ไม่แตะใช่ไหมจานกระเบื้อง
ไม่เพราะว่ามันเป็นความชื้นและอุณหภูมิในการอุ่นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ120องศาซึ่งไม่ได้ทำให้จานมีผลต่อจาน
ครับผม
และมีความชื้นด้วยและจานก็จะร้อนด้วยเพราะว่าตามหลักร้านอาหารที่ใหญ่ทั่วไปเวลาเสิร์ฟก็จะเสิร์ฟจานร้อนด้วย
โอเค อ๋อนี่คือที่มาของคำว่าอาหารจานร้อนใช่ไหม
ไม่ใช่ ใช่มันเป็นระบบ hygiene นะเพราะโรงแรมส่วนใหญ่ก็จะมีตู้สำหรับใส่จานร้อนเลยโดยเฉพาะ
ครับครับ
นะ มันก็จะออกมาสวยน่ากินนะ
เพราะว่าผมเคยเห็นแต่เครื่องที่มันเป็นเครื่องสลาเมนเดอร์ไงที่มันอุ่นอาหาร
อ่ะฮะ อ๋อนี่มันอุ่นของแห้งสไลแมนเดอร์สไลแมนเดอร์เนี่ยมันใช้สำหรับอังด้านหน้าอย่างเดียวเช่นพิซซ่าอะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นอาหารประเภทพวกนี้ผมแนะนำว่าใช้โปรแกรม
ใส่จานร้อน อ๋อ ครับ
finishing โปรแกรมและมีความชื้นเข้าไปด้วย
อ๋อ
มันจะทำให้อาหารน่ากินแล้วจะไม่แห้งเกินไปไม่แห้งเหมือนไมโครเวฟ
ครับ ครับ
และสามารถอัดได้จริงๆแล้วเรามีเขาเรียกว่ารถ plate banquet ของเราเราสามารถใส่เป็นชั้นๆสำหรับโรงแรมใหญ่ก็จะมีตัวใหญ่แล้ว
มันตัว 20ถาดใช่ไหม
ใช่เราก็เข็นเข้าไปทั้งรถเลย
อ๋อ
แล้วก็กดปุ่มพอเสร็จแล้วเราก็ดึงมาทั้งรถแล้วก็เข็นไปเสิร์ฟบนโต๊ะแขกได้เลย
ครับ
ตามห้องบอลลูมใหญ่ๆแล้วก็เสิร์ฟได้เลยนะ
ง่ายมาก
เนี่ยดีกว่าเหมาะมากสำหรับโรงแรมใหญ่ๆถูกต้องใช่
ครับผมอันนี้ก็คือตัวอย่างหนึ่งจานทำให้ดู
ครับ แล้วเราก็ preheat warm เครื่องเดี๋ยวก็ได้ละ จุดเดือดก็เก็บความชื้นไว้
ครับ
100%
ครับ
ใช้อุณหภูมิประมาณ126น่าอยู่ประมาณ120
ครับ
ไม่สูงไปกว่านี้เพราะสูงกว่านี้มันกลายเป็น cooking ไปมันก็ไม่ใช่ อุณหภูมิมาตรฐาน
ครับเดี๋ยวก็เดี๋ยวอุณหภูมิกำลังจะได้แล้ว
ต้องออกมาดีด้วยน่ากิน ใช่เสร็จแล้วเราก็ใส่เข้าไปเลย คุณจะเห็นว่ามันมีไอน้ำด้วยเห็นไหม มันจะไม่แห้งสักทีเดียว ใส่เข้าไป ปิดประตู6นาที
ครับถ้าเป็นไมโครเวฟนี่กี่นาทีฮะ
ไมโครเวฟก็จริงๆ3นาทีก็ลองแล้วแต่ว่าผลเสียของไมโครเวฟคุณก็น่าจะรู้กันอยู่
ก็คือหน้ามันจะแห้ง
ใช่ออกมาก็จะแห้ง นะฮะ แล้วจริงๆไมโครเวฟถ้าเกิดว่ามีตัวเดียวเราก็อุ่นได้จานเดียวด้วยซ้ำไปถูกป่ะ
อืมอันนี้อุ่นได้เยอะ
แล้วมัน ใช่อุ่นได้หลายจาน
ถ้าหกถาดรุ่นนี้ก็น่าจะอุ่นได้ก็คูณสองไปก็น่าจะเป็น 12จาน
ใช่ ใช่ 12 จานถูกต้องแล้วคุณภาพของอาหารออกมาสู่ลูกค้า
สองจาน ครับ
ลูกค้ากินแล้วก็จะมีความสุขมากกว่า
อืมครับก็เดี๋ยวรออีก5 นาทีเดี๋ยวเรามาดูผลกัน โอเค เสร็จแล้วแล้วเดี๋ยวมาดูผลลัพธ์กัน
เมนูอุ่นอาหาร6นาที คุณจะเห็นว่ามันมีไอน้ำฉะนั้นแน่นอนอาหารผมจะไม่แห้งเหมือนไมโครเวฟแน่นอน
อ๋อก็คือมันพ่นน้ำตลอดเวลาอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่ แล้วขึ้นอยู่ที่เราเลือกด้วย
ครับ เชฟจับขึ้นในกล้องให้ดู
ร้อนนะ ข้าวก็จะฉ่ำแบบนี้
ใช่ไหม
ถ้าไมโครเวฟเนี่ยเนื้อสัมผัสก็จะนุ่มมันจะไม่แห้งเหมือนไมโครเวฟ
ครับ ครับ
ส่วนตัวนี้ก็จะขึ้นอยู่กับที่เราเลือกความชื้นความแห้งขึ้นอยู่กับอาหารที่เรา
ครับ
จะอุ่นด้วย เนี่ยเหมาะมากสำหรับงาน
โอเค
banquet ทั่วไป
ครับผม
6 นาที โอเค โหมดต่อไปเราจะมาล้างให้ดูแล้วตอนนี้
ทีนี้ก็จะเข้าสู่โหมดของการล้างเครื่อง